วันนี้มี zoomer X เข้ามานะครับ น่าจะปี 2016 เดาเอานะครับ เป็นตัวไมล์ดิจิตอลละ ตัวนี้นะครับ จะเอามาโชว์ค่าพารามิเตอร์นะครับ แบตนี่เหมือนจะไม่ค่อยขนาดของเขานะดู มันต้องเหมือนต้องสูงขึ้นกว่าอีกหน่อยนึง แล้วก็ <coughs> ข้อตรวจสอบนะครับ อยู่ตรงนี้ต้องเปิดฝาครอบตัวนี้ออกมาก่อน น็อตทั้งหมด 6 ตัวนะครับ ฝาครอบนี้ใต้เบาะนี้ 6 ตัว ก็เข้ามาที่ตรงนี้นะครับ Thailand ผมเข้าตัวนี้ แล้วก็ MSX 2013 แล้วก็จะเห็นค่า Light Data ค่าก็จะประมาณนี้ครับ TP Sensor 0 นะครับ บีดสูตร 77 ปอย โอเค อันนี้มันดูหยาบนะครับ หากงั้นเราต้องดู auto scan อยากจะดูโหมดการทำงานเขาอะ ก็ จะไปดู รหัสความผิดพลาดนะครับ read fail code นี่นะครับ อันที่2นะครับ โอเค ดูความรหัสความผิดพลาดไม่มี ดูประวัติของโค้ดก็ไม่มีนะครับ ผมจะลบดูนะครับ เย็ด เนี่ย อันที่3นะครับ Earth โอเค ลบโอเค เรียบร้อยออก ติดเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้า auto scan ดูนะครับ สตาร์ทมือไม่ถนัดครับ เพราะว่า <coughs> ดูว่ามันจะขึ้นโหมดอะไร PGM FI รถมันดับอะครับ น้ำเข้าหรือเปล่า ขอดูโหมด โหมดน้ำทะเล หน้า8หน้า9มองดูแล้วครับ ขอไล่ดูก่อน หน้า8โหมด Setting Attitude โหมด 1 โอเคนะครับ แค่นี้แหละครับ ไม่มีรหัสความปกติ ก็ถูกใจช่วยกดติดตามหน่อยครับ ต้องเคลียร์ก่อนว่าเกิดอะไรขึ้น น่าสงสัยคือถังกับหัวเทียนแล้วก็ อ๋อ อันนี้นะครับ ไอองศาจุดระเบิดจะเริ่มต้นที่-15นะครับ ตอนเครื่องดับนะครับ เดี๋ยวดูนะครับ เดี๋ยวให้ดู ไม่มีเมื่อกี้อีกหน้าหนึ่งอะผมเข้า MSX อะ ก็จะบอกเขาก็จะบอกว่า-15 <coughs> จาก ไม่บอก ออกต้องมาดูที่ MSX Thailand จะให้ชัวร์ก็เข้าทั้งสองครับ ไป Data มี3หน้า อ้าว ไม่เห็นแล้วตอนเครื่องติดอีกอาครับอีก นี่ไง กลับมา14เหมือนเดิม แต่ก่อนติดเครื่องจะ ล้อแม่เหล็กน่าจะหมุนกลับนะครับ